สวัสดีครับวันนี้ช่างเด่นจัดให้ Ford Ranger สองจุดสอง นะครับ ไฟเบรกไม่ติด นะครับ ไฟเบรกไม่ติดนะ ปัญหาเดียวเลย ครับปัญหาเดียวเลย สรุปออกมาแล้วนะสรุปออกมาแล้ว กล่องฟิว เอาอีกแล้วกล่องฟิวข้างในรถนะครับ ปัญหาเล็กๆแต่ว่าตัวอุปกรณ์เนี่ย มันกลายเป็นปัญหาใหญ่แล้วเนาะ ปัญหาก็คือ กล่องฟิวใต้คอพวงมาลัยนะครับ ถ้าเป็นกล่องฟิวสีดำเนี่ยจะเป็น อ่าปีสองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับ เป็นรุ่นกล่องฟิวดำแล้วแต่ถ้าเป็น Ford Ranger ตัวแรก ที หก เป็นกล่องฟิวสีขาวๆไอ้กล่องฟิวเนี่ยปัญหาเยอะมากเลยนะครับนะ เป็นทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า แค่ไฟเบรกไม่ติดนะครับ แต่ถ้าจะต่อธรรมดาต่อแบบ ต่อตรงต่ออะไรแบบต่อข้ามเนาะ ก็ไม่ได้ใช้งบเยอะหรอก แต่ว่าลูกค้าคนนี้เขาใจถึงเนาะ เขาต้องการเปลี่ยนของใหม่ นะครับ อย่างว่าแล้วเนาะ ถ้าแบบเรามีตังเราก็สามารถที่จะจัดให้ได้ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่มีตังเราก็ต่อข้าม ไอ้กล่องใบนี้ให้เนาะเพื่อให้ใช้งานได้ตามปกติ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ อะไรที่ต่อ ต่อเนี่ยต่อข้ามหรือว่าเราต่อแบบต่อรีเลย์เพิ่มใช่ไหมครับ เราก็ต้องต่อให้ถูกวิธีนะครับ แต่เราเปลี่ยนกล่องใหม่ก็สบายใจดีนะครับ Ford Ranger สองจุดสอง นะครับ ถ้าตัวนี้ต้อง ต้องลงอีโม ต้องปลดอีโมนะครับเปลี่ยนกล่องใบนี้ต้องปลดอีโม immobilizer นะ เขาเป็นระบบความปลอดภัยของเขา ครับผม สำหรับช่างเด่นจัดให้นะ ถ้าใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับฟอร์ดเนาะ ก็อาจจะปรึกษากันได้นะครับผม ไอ ดี ไลน์ ช่างเด่นก็ ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง เจ็ด นะครับ ปู่ช่างเด่นอยู่แถวแจ้งวัฒนะ อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ เปลี่ยนถ่ายมันเครื่องซ่อมเครื่องซ่อมเกียร์อะไรก็ว่าไปนะ ทำได้หมดครับทำได้หมด นะไม่ได้โม้นะครับ <laughs> อาจจะโม้ก็ได้นะ คนเรามันก็ต้องมีโม้บ้างอะ เขาเรียกว่าเชิงมวยเขาเรียก นะ คนถ้าไม่มีเชิงก็แบบ เหมือนไก่ไม่มีขนแหละผมมองนะ
อะไรไก่ไม่มีคนอะไร
เนาะ
โอ้มั่วเลยช่างเน้น
จัดไปนะครับช่างเด่นจัดให้ฝากกดติดตามช่างเด่นด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ